ไปภาคอีสานโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปภาคอีสาน ก็ไปสนับสนุน ชาวบ้านให้ ทำการทอผ้า และปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งสังเกตดูว่า เป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำได้สวยงามและคุ้นเคยอยู่แล้ว ปรากฏว่าบัดนี้มีสมาชิก ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้า เป็นจำนวนมากมาย
จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดต่างๆทั่วทุกภูมิภาคได้ทอดพระเนตรงานหัตถกรรมในรูปแบบต่างๆที่งดงามมีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นด้วยความสนพระราชฤทัยอย่างจริงจังในอันที่จะส่งเสริมงานหัตถกรรมของราษฎรเพื่อพัฒนาความรู้พร้อมทั้งเพิ่มมูลค่าแก่ผลิตภัณฑ์เพื่อให้ราษฎรสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากการทำเกษตรกรรมของชาวไทยทั่วทุกภูมิภาค จึงได้พระราชทานกำเนิดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2519 เพื่อส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมวิชาชีพให้แก่เกษตรกรและราษฎรผู้มีรายได้น้อยพร้อมกับอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยและพัฒนาคุณภาพให้ได้ดียิ่งขึ้นจนสามารถผลิตเป็นสินค้าให้เป็นที่ต้องการของตลาดรวมทั้งเป็นศิลปะชั้นเยี่ยมไว้เป็นสมบัติของชาติอีกด้วย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยมีพระราชปณิธานในการส่งเสริมศิลปาชีพด้านผ้าไหมไทยให้กระจายไปสู่ชุมชนทั่วประเทศดังเป็นที่ประจักษ์ในกลุ่มเกษตรกรบ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่ได้เข้าร่วมโครงการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการทอผ้าไหมแบบครบวงจรตั้งแต่การเลี้ยงหม่อนสาวไหมกวักเส้นไหม มัดหมี่ เป็นการสร้างสรรค์ลายผ้าให้มีอัตลักษณ์ประจำถิ่น ให้เป็นที่รู้จักประจักษ์ในรางวัลแห่งเกียรติยศ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้สร้างความภาคภูมิใจที่ได้สานต่อพระราชปณิธานและได้ทำหน้าที่ในการสืบทอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น มิให้เลือนหายไปจากชุมชน และเป็นการต่อยอดการตลาดให้กับราษฎร ให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง
พวกเราก็มีรายได้ จากการขายเส้นไหม ขายผ้าไหมส่งพระราชวังด้วย ทำกิจกรรมก็พวกเราทำงานเป็นทีม ใครถนัดอันไหนแม่ก็จัดให้คือคนไหนย้อมหมี่ก็ย้อม สีไม่ตกก็ให้คนนั้นย้อม ทอผ้าไหมคนไหนทอสวย แต่ทุกคนก็ทอได้ทุกคนเลยเราอบรมเรียนรู้ทุกเดือนจะมีวิทยากรมาสอน แม่ก็ถ่ายทอดความรู้ให้เด็กนักเรียน คือเด็กนักเรียนสาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ และเยาวชนก็สาวไหมได้ที่หนึ่งระดับประเทศ ก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจรหมดเลยสอนเขา แม่ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ ที่สอนลูกหลานสืบทอดให้ลูกให้หลาน ได้มีความรู้เผื่อว่าเรียนหนังสือจบแล้วไม่มีงานทำมาเลี้ยงไหม เป็นอาชีพที่มั่นคงมีรายได้
จากพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นอกจากจะเป็นการช่วยให้ราษฎรมีรายได้ที่มั่นคงแล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติที่วิจิตรสวยงาม เป็นศิลปะที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทย สมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป ปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง